ไม่ต้องมาซื้อกับสมโภชคาร์เซ็นเตอร์นะ ถ้าอยากได้รถจมน้ำตัดต่อ ไฟไหม้ หรือเปลี่ยนเครื่องกอใหม่ ไม่ต้องมาเสียเวลาคุณเฉยๆ เจอกับเสี่ยเบสอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี สมโภชคาร์เซ็นเตอร์ เขามาใหม่สองคัน เดี๋ยวสิบอกว่ามีอย่างแน่นะครับ เริ่มจากคันแรกเลยครับ ตัวนี้เป็น Vios นะครับ เป็นตัว Vios เลยมาพร้อมกับสีแดงสดๆ ใสๆ จากโรงงานตรงนี้เลยนะครับ รถคันนี้นะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เนาะนะครับ ปี สองพันสิบห้า ตามมา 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 ตามมาเบิง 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 ตามมาดู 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 มาดู มาดู โอเค ภายในนะครับ มาพร้อมกับเบาะหนังดำนะครับ เส้นด้ายแดงนะ เลขไมล์น้อยๆแบบนี้ สามารถที่จะหาได้หม่องเดียวที่สมโภชคาร์เซ็นเตอร์ สมโภชคาร์เซ็นเตอร์นะครับ ผู้นำรถมือสองคุณภาพเยี่ยม ไม่ต้องมาซื้อกับสมโภชคาร์เซ็นเตอร์นะ ถ้าอยากได้รถจมน้ำตัดต่อ ไฟไหม้ หรือเปลี่ยนเครื่องกอใหม่ ไม่ต้องมาเสียเวลาคุณเฉยๆนะครับ Vios คันนี้นะฮะ ผ่อนเริ่มต้นที่นะครับ ห้าพัน กว่าบาท ห้าพัน นิดๆ ราคาอยู่ สามแสน เสี่ยวซ้ำใดอีกครับ ราคานี้นะ หนึ่งในร้อยผมจะบอกให้นะครับ รถคันนี้ไม่มีติดแก๊สแน่นอน ไม่มีจมน้ำ ไม่มีไฟไหม้ confirm รับประกันจากสมโภชนะครับ ตามมาอีกคันหนึ่ง ตัวนี้เป็นมิตซูบิชิเหมือนกัน มาพร้อมกันนะครับ รถคันนี้นะครับ มาพร้อมกับสีดำโรงงานเลยนะ เป็นอีโคคาร์เครื่อง หนึ่งจุดสอง ภายใน เป็นเบาะกำมะหยี่นะฮะ สีดำ สวยหรู ดูดีมีสกุลแน่นอน ไมล์น้อยอีกเดียวเช่นกันนะครับ ราคาตรงนี้แค่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้น ราคานี้นะครับ หาได้อยู่นี่อยู่เดียว หาได้อยู่มองนี่มองเดียวเท่านั้น สมโภชคาร์เซ็นเตอร์ อุดรธานีนะครับ ทางออกหนองคายนะ ติดกับธนาคารออมสิน สนใจมาคุยกัน สนใจเข้ามาชม สนใจอย่ารอช้าจะปีใหม่แล้ว รีบมา ขอบคุณครับ